ค่ะก็เอ่อเกิดเกิดอุบัติเหตุค่ะลื่นล้มหน้าบ้านนะคะแล้วก็เอ่อมันเป็นอาการที่เราเราไม่สามารถรอได้อะค่ะแล้วทีนี้เอ่อด้วยความที่เอ่อเรานึกขึ้นได้อะค่ะว่าเรามีประกันกลุ่มที่กรมทำให้อะค่ะแต่ว่าเอ่อประกันตัวเนี้ยค่ะคือกรมอะค่ะทำให้เอ่อทางข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างซึ่งตัวหนูเองเนี่ยหนูอะเป็นลูกจ้างค่ะ แล้วโดยปกติอะค่ะสิทธิ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยค่ะมันเป็นสิทธิประกันสังคมเนาะก็คือเอ่อประกันสังคมหนึ่งคนต่อหนึ่งโรงพยาบาลซึ่งพอเรามานั่งคิดอะค่ะเราก็เลยเอ่อหยิบบัตรขึ้นมาแล้วก็โทรค่ะโทรเข้าเบอร์กลางแล้วก็เจ้าหน้าที่อะค่ะได้สอบถามว่าเราอยู่เขตไหนอยู่จังหวัดอะไรแล้วเขาอะก็บอกว่าเอ่อเราสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่โรงพยาบาลไหนซึ่งเขาก็แจ้งมาค่ะแล้วเราก็เลือกเอ่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ที่ใกล้ค่ะถ้าหนูใช้สิทธิประกันสังคม ก็มันมันเสียเวลาเป็นวันเนาะบางทีมันก็ทั้งวันอะค่ะแต่พอมันมีประกันตัวเนี้ยเข้ามาค่ะพี่คือมันง่ายมันง่ายกับเรามากคือเรายื่นบัตรประชาชนใบเดียวอะค่ะก็คือทุกอย่างทุกอย่างก็คือจบอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะเวลาในการรักษาการเข้ารับการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันรวดเร็วเราไม่ต้องไปนั่งเสียเวลารอเป็นวันๆน่ะค่ะ
ใครก็ได้นะครับในกรมสรรพสามิตที่เป็นพวกเราไม่ว่าจะเป็นข้าราชการลูกจ้างพนักงาน สามารถใช้สิทธิประกันอุบัติเหตุหรือประกันสุขภาพที่ท่านเลือกนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือมีปัญหาทางสุขภาพเนี่ย สามารถใช้สิทธิประกันสุขภาพอุบัติเหตุที่ท่านเลือกเนี่ยไปหาหมอได้อย่างทันท่วงที สามารถดูแลท่านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชน แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มเติมจากสิทธิ์ที่ท่านได้รับตามปกติ สาเหตุที่กรมสรรพสามิตจัดสวัสดิการนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้ทำงานอย่างมีความสุข เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เราสามารถอุ่นใจได้ว่าเรามีประกันสุขภาพ หรือประกันอุบัติเหตุที่ท่านเลือกไว้เนี่ยในการดูแลเพิ่มเติม อันนี้เพื่อทำเพื่อให้พี่น้องชาวสรรพสามิตของพวกเราเนี่ยเก่งดีและมีความสุขครับ